ดิฉันเป็นครูตั้งแต่ 22 ตื่นนอนแต่เช้าและไม่เคยมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นคนดูแลเด็กๆเรียนสอนจบครบเบ็ดเสร็จ
30 กันยาขอลาเกษียณ ผูกพันโรงเรียนคิดถึงวัยหนุ่มสาว คุณครูจะตั้งใจสอนเพื่อนนักเรียน ครูรักลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคน
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูง สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
หนูแสนดีใจ นับตั้งแต่คุณครูย้ายมา นักเรียนบ้านป่า
คุณครูสำเนียง นิตย์ด่านกลาง เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2503 ที่บ้านเลขที่ 96 หมู่ที่ 2 ตำบลโพชัย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 139 หมู่ 11 ตำบล Phraphut อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา
สมดังเด็กหวังและคอย
ประวัติการศึกษา คุณครูสำเนียง นิตย์ด่านกลาง จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ย้ายจากไปไหนนะคุณครู
ประวัติด้านครอบครัว คุณครูสำเนียง นิตย์ด่านกลาง สมรสกับนายสุชีพ นิตย์ด่านกลาง ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้าน Phraphut มีธิดาด้วยกัน2คนได้แก่ 1. นางอัจจิมา แสงเพิ่ม พยาบาลชำนาญการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา 2. นางสาวปิยสิตา นิตด่านกลาง เภสัชกร ร้านยาเภสัชภัณฑ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู 2 โรงเรียนบ้านกรูด ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ปัจจุบันคุณครูสำเนียง นิตด่านกลาง ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้าน Phraphut สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ อิสริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่ 2 ทวีติยาภรณ์ และเหรียญจักรพรรดิมาลา
เอื้ออาทรจากจรด้วยความโศก
คติพจน์ประจำใจ มีสติ มุ่งมั่นในการทำงาน และทำปัจจุบันให้ดีที่สุด หลักธรรมในการดำเนินชีวิต อิทธิบาทสี่ได้แก่ เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับสุข กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขา การรู้จักวางตัวเป็นกลางและมีเหตุผล
ชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือน
ผลงานและความภาคภูมิใจ 1. การเป็นภรรยาที่ดีของสามี เป็นแม่ที่ดีของลูก สามารถสร้างฐานะทางครอบครัวที่มั่นคง และอบอุ่น 2. การอุทิศเวลาในการอบรมสั่งสอนศิษย์อันเป็นที่รักทุกคน ให้มีความรู้ มีคุณธรรม มีทักษะชีวิต เป็นคนดีของสังคม และสามารถดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. การได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ ถึงแม้จะเป็นเพียงแผ่นกระดาษ แต่เป็นสิ่งสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ตลอดอายุราชการ 39 ปี
ขอขอบคุณคุณครูสำเนียงที่ดูแล อบรม สั่งสอน พวกเราตลอดมา พวกเราจะนำเอาสิ่งที่คุณครูได้สั่งสอนไปปฏิบัติตน
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่
ขอให้คุณครูมีความสุข
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
สุขภาพแข็งแรง ตลอดไป
ก้าวสู่วัย
ขอบคุณค่ะ
พ้นชี วิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรีชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลา